สวัสดีครับ มาเช็คอินใช่ไหมครับ
ฉันมาหาท่านประธานของที่นี่ค่ะ
คุณเนี่ยนะจะมาหาท่านประธาน คุณได้นัดไว้หรือเปล่าครับ พอดีว่าท่านประธานของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเจอใครก็ได้
คุณไปบอกท่านประธานของคุณว่าฉันชื่อตั๊กค่ะ
รอสักครู่ครับ สวัสดีครับท่านประธาน
ตั๊กเหรอ ปล่อยเขาเข้ามาได้
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าท่านประธานของเราเนี่ยกำลังติดประชุมอยู่ งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปนั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณรอห้องนี้ก่อนนะครับ
คุณพาฉันไปห้องท่านประธานไม่ได้หรอคะ
คุณตั๊ก ผมก็บอกแล้วไงว่าท่านประธานกำลังประชุมอยู่ นี่ถ้าคุณสนิทกับท่านประธานมากเนี่ย ทำไมไม่ติดต่อไปเองเลยล่ะ
ค่ะผู้จัดการ
ตั๊ก ผมได้ข่าวว่าคุณลาออกแล้วเหรอ คุณมีอะไรให้ผมช่วยอ่ะ คุณบอกผมได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้จัดการ คือว่าฉันเนี่ยมาหาเพื่อนของฉันแล้ว เราคบกันมาตั้งแต่เด็กค่ะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะช่วยฉันแน่นอน
ท่านประธานคะ ใบแจ้งหนี้อีกบริษัทหนึ่งมาแล้วนะคะ จะให้โอนเงินเลยไหมคะ ตอนนี้เจ้าหนี้เริ่มตามแล้วค่ะ
ไม่ต้องโอน ฉันได้หาคนที่จะมารับความซวยต่อละ ตั๊ก
เยลลี่
ขอโทษนะที่ให้รอนานอ่ะ นี่ นายทำงานยังไงของนาย ถึงปล่อยเพื่อนรักของฉันต้องมานั่งรอตรงเนี้ย
ก็ ท่านประธานมีคนมากมายที่อยากจะขอพบอะครับ ไหนจะญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อน และผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าคุณตั๊กเขาเป็นแขกพิเศษอะ
ตั๊ก ถ้าแกเจอเรื่องแบบนี้อีก ก็บอกชื่อฉันไปเลยนะ ดูสิว่าจะมีใครกล้าทำแบบนี้กับแกไหม
ได้
ปะเราไปที่ห้องทำงานของฉันกันดีกว่า
โห โรงแรม 991 ตอนนั้นเนี่ยเล็กมากเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพัฒนาไปได้ไกลมากเลยอะ
ตอนที่ฉันเริ่มทำธุรกิจแรกๆอ่ะ ก็มีแกนี่แหละที่ให้ตังค์ฉันยืม แถมยังหาลูกค้าให้กับฉันอีก ถ้าไม่มีแกในวันนั้น ก็ไม่มีฉันในวันนี้เลยนะเนี่ย โรงแรมเนี้ยถือว่าเป็นของแกครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่เอ๊ะ ตอนเนี้ยแกก็ไปได้ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ได้ยินข่าวว่าได้ขึ้นเป็น CEO นี่
ฉันลาออกแล้วอะ ฉันก็เลยมาหาแกไง เยลลี่ บริษัทแกเนี่ยพอจะมีตำแหน่งว่างที่เหมาะกับฉันบ้างไหม
โหตั๊กเรื่องแค่นี้เอง แต่ฉันคิดว่าถ้าให้แกเป็นพนักงานธรรมดามันก็จะดูน่าเกลียดเกินไปนะความสามารถแบบแกเหมาะที่จะเป็นท่านประธานมากกว่า พอดีเลยฉันยังมีอีกบริษัทแกก็ไปทำที่สาขานั้นได้เลยนะ
ประธานเลยเหรอ
อืม แกไม่ต้องเกรงใจฉันเลยนะ คือถ้าให้ฉันพูดตรงๆอ่ะฉันไม่มีเวลาไปดูแลที่นั่นเลยอ่ะถือว่าช่วยๆกันนะแกทำได้อยู่ละ
งั้นฉันลองดูก็ได้